สวัสดีครับ เราจะมาเล่น ROV สักหนึ่งเกมนะครับ ก่อน ไปทำงานนะครับ ขอเพิ่มอีกสัก1ดาว ไปกันนะครับ ขออีกสัก1ดาวนะครับ ก่อนไปทำงาน เมื่อวานลองไลฟ์สดดูนะครับ
ถึงตาคุณแบนแล้ว
เห็นเพื่อนๆเขาบอกว่า เสียง ไม่ค่อยชัด แล้วก็ภาพมันกระตุกนะครับ ก็ เลยลองปรับดู แต่ปรับดูแล้วมันก็ยังกระตุกอยู่นะครับ เดี๋ยวอาจจะต้องลองไลฟ์ดูอีกสักครั้งหนึ่งครับ ว่ามันเป็นยังไง เพราะผมยังไม่รู้ว่ามันเกิดจากอะไร แต่ตอนนี้ขอ1ดาวก่อนละกัน
ทีมของคุณเป็นฝ่ายเลือก
เลือกกันมาก่อนเลยเหรอ เราเลือกให้เขาไปก่อนแล้วกัน
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก
โอเคนะครับ เพื่อที่ ป่าเขา
ทีมของคุณเป็นฝ่ายเลือก
จะได้เลือกที่หลังนะครับของเรา เลือกก่อนให้เป็นไรนะครับ ให้ป่าเขาได้เลือกตัว เอามาแก้ทางทีมฝั่งตรงข้ามแล้วกันนะครับ
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก
ส่วนเราก็ ชิวๆนะครับ <laughs> แพ้ก็เล่นใหม่แค่นั้นครับ แต่วันนี้เราเล่นได้แค่เกมเดียวเพราะว่าเล่นเสร็จเราจะต้อง
ทีมของคุณเป็นฝ่ายเลือก
ไป ทำงาน ครับ ฝั่งเรา โอ้ เฮ้ย ป่า2ตัวเหรอ
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก
เดี๋ยวนะ ฝั่งนู้น ฝั่งนู้นดู balance ดีอยู่นะครับ ฝั่งเราเนี่ย ถ้า
เหลืออีก10 วินาที
ตัวบัตเตอร์ไฟ เขาเล่นป่าแล้วก็มูลาดเล่น off นะครับ น่าจะพอได้อยู่นะครับ แต่ถ้าแย่งกันเล่นป่าเนี่ยคือจบนะครับ แต่ดูแล้วน่าจะเล่น off นะครับ เพราะว่า ตัว มูลาดเขาเปลี่ยนไปใช้ Execute นะครับ ที่ไม่ใช่ตัว Item ฟาร์มมานะครับ ส่วนของเราคือ แท้งที่รับ damage ได้นิดหน่อย <laughs> ไม่รู้เสียงเป็นไงบ้างนะครับ เพราะว่ามีเพื่อน อีกคนนึงมาคอมเมนต์ว่าเสียงในเกมมันดังกว่าเสียงที่เราพูดอยู่ตอนนี้นะครับ ก็ เดี๋ยวผมเพิ่มเสียงพูดอีกหน่อยแล้วกันนะครับเดี๋ยวผมเพิ่มเสียงพูดขึ้นมาอีกหน่อยนะครับ แล้วก็ผมไปลดเสียงเกมลงไปละนะครับ เดี๋ยวไปดูว่าเสียงเราจะดังกว่าเสียงเกมหรือยังนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวลองกันที่ เกมนี้เลยนะครับ โอเค
คุณกำลังตีป้อมหลอนๆกับ ROV
เตรียมตัวให้พร้อมศัตรูจะปรากฏตัวในอีก 5 วินาที
โอเคนะครับ เราจะ ไปที่เลนกลางก่อนนะครับ ไปช่วย
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
mage เรา ฟาร์มนะครับ ช่วย mage เราเก็บ creep ชุดแรก แล้วเราจะไปช่วย carry นะครับ
Once entering the human world, the king of 100 beasts in the dream becomes a little cat with bared claws.
โอ เคบัตเตอร์ไฟเล่นป่าแล้วก็มูลาเล่น off นะครับ แบบนี้ก็ น่าจะ
Stop your wild behavior!
พอได้นะครับ โอเค ต่อไป เพื่อน สวย เพื่อนเราได้ first แล้ว
The second brother said, if you can't beat them, find him. Stop your wild behavior!
เราตอดเขาได้นะครับ แค่ตอดไปก็พอให้เพื่อนเรา คอยยิงอยู่ข้างหลังนะครับ อันนี้เดี๋ยว อาจจะมีเสียงข้างนอกมารบกวนหน่อยนะครับ
Let me see which confused dream beast has wandered into the human world this time.
เพราะว่าตอนเช้ามัน มี รถขับ ผ่าน หน้าบ้านนะครับ เดี๋ยวเราไปช่วยกลางแป๊บนึงนะครับ เคลียร์ creep เสร็จแล้วก็ลงล่างนะครับ มา mage ลงล่างมา เพื่อน
Dream beasts are easily tainted by negative emotions, leading to drastic changes in temperament.
เราเน้นโซนนะครับ เน้นโซน เน้นยืนให้เพื่อนนะครับถ้า
Spell the nightmares!
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
เคลียร์ creep ได้ก็จะ
Stop your wild behavior!
เคลียร์นะครับ มีตัวหลังมานะครับ แบบนี้เราปาดไปให้เพื่อนนะครับ ปัดไปนะ ปัดไปไม่ให้เขาเข้ามาถึงเพื่อนแล้วนะครับ กลางเรามาแล้ว
Stop your wild behavior!
โอเคครับ ถอยก่อน ถอยก่อน creep เรายังไม่มีนะครับ เราจะไปตีในบ้านนะครับ เพราะเราจะเสียเปรียบ
Stop your wild behavior!
โอเคนะครับ เลเวล 4 เราก็ยังไม่ได้นะ ช่วย carry ไปก่อนนะครับ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
To bully my brother is to bully me.
โอเค
Dispel the nightmares!
เกมนี้ดูเหมือนจะตึงอยู่นะครับ เพราะฝั่งตรงข้ามเขาก็
Stop your wild Behavior.
เราสาดไปเลยนะครับ โอเคนะครับ
Defeated an enemy. An ally has been defeated. An enemy has been defeated.
ป้อมเลนกลางของเราถูก
เรามี
An
โจมตี
execute โอเคเรารอดมาได้นะครับแต่เพื่อนเรา
ally has been defeated.
The king of 100 beasts in a dream becomes a little cat with bared claws.
หายนะครับไม่เป็นไรนะครับ เขามากันเยอะ ตะกี้ที่เราบวกเข้าไปนะครับทีมเราก็เลยเสียเปรียบนะเราอยู่กันแค่3แต่เขามากันน่าจะ4ตัวเมื่อกี้ โอเคนะครับเราเห็นแล้วนะครับเราก็โซนไว้ก่อนนะครับให้เพื่อนเราเห็นว่าเดี๋ยวเราจะเข้า
Brother is to bully me.
โอเคนะครับเราได้นะครับ
Messing around.
<laughs> เรารอดักจังหวะนี้แหละ นะครับให้เขาตีไปเราไปช่วยบัสหน่อย ตอนนี้กลางเราโดนนะ
Stop your wild behavior.
An enemy has been defeated.
Smell the nightmares. Stop
เราช่วย
behavior. Smell the nightmares.
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
Your team has destroyed a tower.
ไม่ได้นะครับเพื่อน ไม่เป็นไร
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
Your team has destroyed a tower.
อ้าวเพื่อนเราตายเหรอ
Executed.
<laughs> เพื่อนเข้าไปทำไม
Around here. Stop your wild behavior.
โอเคนะครับร่างแตกไปแล้วนะ แต่เราต้องโซนให้เนี่ยตัวกลางนะครับมานะ เพื่อนมารับกลางหน่อยเพื่อน
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
เดี๋ยวเราเอากลางได้นะครับ
An ally has been defeated.
I will transform and beat you.
โอเคนะครับถอยก่อนเพื่อนเมธถอยก่อน เมธถอยก่อนนะเมธโอเคนะครับ ถ้าเลือดเราน้อยเนี่ยคือเราถอยไปก่อนได้นะครับ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
โอเค
Stop your wild behavior.
โอเคเขาเลือดโลกันหมดนะครับตอนนี้เราน่าจะ เดี๋ยวนะ
An ally has been defeated.
Wild behavior.
ลัมเบอร์ เลือดเหลือน้อยแล้ว
โอ้โหเรียบร้อยนะครับ
Enemy double kill. An ally has been defeated.
เข้ามากันเยอะเมื่อกี้ครับ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
จริงๆถ้าเลือดน้อยเราควรจะถอยนะเมื่อกี้เราไม่ได้ถอยนะครับเพราะเพื่อนเราก็ไม่ถอย โอเคเอาใหม่นะครับเรายังสูสีนะครับสูสีอยู่นะ
The Peach Blossom Land is not far away.
ป้อมเลน กลางของเรา ถูกโจมตี
It's within reach.
Nice assist. An enemy has been defeated.
เฮ้ยเพื่อนไหวไหมนะเพื่อน
Enemy ultimate.
โอ้โหเราเข้าไปทำไมลูกพี่
Amidst the storm.
Shut down.
โอเค ยิงฟรีเลยเพื่อนยิงฟรีเลยเพื่อนโอเคเพื่อนอยู่ข้างหลังนะเพื่อน
รับไปซะ
Stop your wild behavior!
โอ้โห
You have been defeated.
เราเข้าไปในป้อมเขาทำไม
Shut down.
น่าจะไหวน่าจะหนีได้ไหมเพื่อนหนีได้โอเค
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
อย่าบอกว่าบัสเราออกนะครับ ถ้าบัสออกคือแพ้เลยนะครับเนี่ยอันเนี้ยบัสยืนนิ่งอยู่
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ในป้อมเรา นี่บัสออกหรือเปล่าโอ้บัสมา
Peach Blossom Land is not far away.
แล้ว
It's within reach.
ตอนนี้เกมยังตึงนะครับสูสีอยู่นะ แต่เมจเรา ต้องไม่สดมากนะครับ
Dispel the nightmares! To bully my brother, to bully me. Stop your wild behavior!
ทำไมมาอยู่ตรงนี้
เดี๋ยวรอบวกนะครับรอบวกนะรอเพื่อนเราบวกเราก็บวกนะครับ
Stop your
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
Transform and beat you!
เอาโซนให้ตัวสไนป์ยิงข้างหลังได้นะครับ
Have evolved.
You have defeated an enemy.
โอเคนะ ครับ กด XQ ได้กดไป เลยนะครับไม่ต้องกลัวว่าเราจะลาดเพื่อนนะเพราะ
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
An ally has been defeated.
ว่า ถ้า XQ ได้เนี่ยเลือดเรา จะเด้งจังหวะบวกนะครับทำให้เราสามารถต่อได้
Your team has destroyed a tower.
เพื่อนเพื่อนเพื่อนเลือดจะหมดถอยที่เพื่อนถอยเถอะเพื่อนบอกแล้วนะครับ เพื่อน
Ally has been defeated. You have defeated an enemy.
โอเคนะครับ
Enemy ultimate.
อุ้ยนิดเดียว
Shut down.
โอเคนะครับตรงนี้คือเรายืนโซน ให้ตัว sniper เรายิงนะครับเนี่ยเรารับ damage ไป 80% นะครับก็ เราตายไม่เป็นไรนะครับขอแค่เพื่อนเราทำได้ทำ damage ได้เพราะว่าเราหน้าที่หลักของเราคือ คอย support เพื่อนนะครับ แต่เราก็ไม่ได้ตายฟรีนะครับ เพราะเพื่อนเรายิงได้เมื่อกี้ครับ
Your team has destroyed a tower.
ถ้า carry เราเกิดนะ ทีมเราจะได้เปรียบเพราะว่า
Peach Blossom Land.
damage ที่ จ่ายส่วนมากจะมาจาก carry นะครับ ส่วนเราเนี่ย
It's within reach.
หลักๆคือเราไปแท้งอยู่แล้วนะครับ โอเคนะครับ เราก็ไปช่วยเพื่อนข้างบนนะครับ เดี๋ยวคอย support carry ของเรานะครับ
Once entering the human
An enemy has been defeated.
โอเคนะครับ
Bloodbath.
dream becomes a little cat with bared claws.
มูลาดเข้าไปทำไมลูกพี่ <laughs> โอเค เดี๋ยวเราโซนตรงนี้เอาไว้นะครับ เนี่ย
Dispel the nightmares! Amidst the storm, I roar
An enemy has been defeated.
โอเคนะครับ เกมเราเป็นเกมได้ เปรียบแล้วนะครับ
You have defeated an enemy.
ตอนนี้คื อทีมเรารวมกันแต่เขายังไม่รวมนะครับ โอเคเพื่อน รอคีปอีกหน่อยนะ เดี๋ยวเราโซนฝั่งนี้ไว้ให้โอเคนะครับ เราแค่ทำรบกวนเขาไปหน่อยก็พอแล้วนะครับ ไม่ต้องเข้าสุดนะ คือให้เขาเห็นว่าเราอยู่ตรงนี้นะ แล้วเราก็กระโดดแค่นี้ครับ แล้วก็ปัดไป เนี่ย แต่ตัวที่เรากลัวคือ กลัวเมดเรานะครับ เลือดน้อย โอเค
Ally has been defeated.
ป้อมเลนกลางของเราโจมตี
An enemy has been defeated. Your tower has been destroyed.
เราสวนกลับนะครับ เพื่อนเรามานะ โอเค
Double kill.
โอเคนะครับ ได้ double kill กลับไปอยู่นะครับ เหมือน mage เราจะเลือดน้อยแล้วไม่กลับนะครับ ก็เลยตายนะ เราก็ช่วยไม่ได้นะครับ เพราะเราแค่ damage เราไม่มีอยู่แล้วนะครับ
With the eldest brother here, there's no need to worry.
Onslaught.
สิ่งที่เราทำได้คือยืนรับ damage ให้นะครับ
Bloodbath. Your team has destroyed a tower. Dominating.
โอเค เราจบได้ไหมเนี่ย
Stop your wild behavior. Amidst the storm, I roar.
Legendary!
โอเคนะครับ เราจบได้ นะครับ
Your team has destroyed a tower.
โอเคนะครับ ถือว่า snipe เราเล่นดีนะครับเกมนี้
An ally has been defeated.
ส่วนไหนเราเล่นดีนะครับ ก็ตั้งใจจะมาเอา mage เราใส่ก่อให้โอเคนะครับ ก็ตามเป้าหมายที่เราตั้งเอาไว้นะครับ คือเราต้องการ 1 ดาว แล้วเราก็ได้มาอีก 1 ดาวนะครับ โอเคนะครับ 1 ดาว ตอนนี้เราอยู่คอม 5 3 ดาว แล้วเราก็ได้เหรียญทอง support นะครับ เนี่ยเห็นไหม ตัวเอลสูเราเล่นดีนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราไปดูสถิติของเรากัน นี่ สถิติเราไม่ธรรมดานะครับ ชนะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 12 ตาต่อเนื่องนะครับ โอเคนะครับ วันนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวถ้ามีโอกาสเดี๋ยวผมจะมาเล่นแล้วก็ลงคลิปให้เพื่อนๆดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ โอเคนะครับ สวัสดีครับ